เราชนะคนละครึ่ง คืบหน้ามีลุ้นต่อเฟสใหม่ รายละเอียดคลิปนี้ โครงการเราชนะและก็โครงการคนละครึ่งนะครับ มีลุ้นนะฮะว่าจะมีการต่อเฟสใหม่อ่าเรามาดูรายละเอียดพร้อมกันครับ รายละเอียดของนี่ก็คือลุ้นข่าวดีโครงการเราชนะคนละครึ่งเฟสใหม่นะครับ ต้องขอบคุณทาง ที เอ็น เอ็น ด้วยนะครับผม อันนี้ทำให้ผมได้ข้อมูลจาก ที่ทางแฟนเพจนะฮะ หลักๆเนี่ยที่ข้อมูลตรงนี้ก็จะมีแฟนเพจของทางประยุทธ์จันทร์โอชานะครับผมของท่านนายกรัฐมนตรีนะฮะ อ่าโอเค นี่ครับ วันนี้ครับวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ จริงๆถ้าคุณดูคลิปนี้เวลาไหนก็วันนั้นนะครับ แต่นี่คือเป็นเรื่องที่เป็นข่าวล่าสุดของวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม หกสี่ นะครับ นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ของว่า ผ่าน Facebook นะฮะแฟนเพจประยุทธ์จันทร์โอชานะฮะ โดยระบุว่านะฮะ ช่วงบ่ายวันนี้นะฮะได้มีการประชุมหารือมาตรการฟื้นฟูและการรักษาสภาพคล่องให้กับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี รวมถึงมาตรการ Soft Loan นะฮะ และ Asset Warehousing นะฮะ นอกจากนี้ครับยังได้ติดอย่างนี้นี่ตรงนี้นะครับนอกจากนี้ยังได้ติดตามผลการดำเนินการโครงการเราชนะ และก็โครงการคนละครึ่งฮะตอนนี้ก็คือมีการติดตามผลแล้วนะครับว่าโครงการเราชนะกับโครงการคนละครึ่งเป็นอย่างไร และพิจารณาการดำเนินการในเฟสต่อไปนี่ พิจารณาก็หมายถึงว่า ก็ต้องไปตรวจสอบดูว่าจะมีแนวโน้มมากแค่ไหนให้มีเฟสต่อไปนะครับ ปัจจัยสำคัญคือยังตรวจพบมีการโกงเกิดขึ้นนะฮะไม่น่าเกิดแต่มาเกิดนะฮะ ทั้งในส่วนของบุคคลและผู้ประกอบการนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ย มีการพิจารณานะครับว่าจะมีการไปเฟสต่อไปดังนั้นเนี่ย ต้องลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไร อย่างไรก็ตามครับรัฐบาลจะหาหนทางแก้ไขรวมไปถึงการดำเนินการทางกฎหมายต่อกับทางผู้กระทำความผิดอย่างเคร่งครัด เราต้องไม่ยอมให้คนส่วนน้อยมาทำลายสิ่งดีๆของคนส่วนใหญ่ในช่วงวิกฤตนี้นะครับ แล้วก็รองรองนายกรัฐมนตรีและรมวพลังงานนะกล่าวภายหลังหารือกับ นายกรัฐมนตรีและรมวกลาโหมว่า นายกรัฐมนตรีอยากเห็นการฟื้นตัวของเศรษฐกิจอย่างเป็นรูปธรรม โดยมีความห่วงใยประชาชนทุกภาคส่วน จึงได้ให้แนวทางเดินหน้าโครงการคนละครึ่งนี่นี่นี่ จึงได้ให้แนวทางเดินหน้าโครงการคนละครึ่งเฟสต่อไปด้วย ซึ่งนะฮะยอมรับว่าคงไม่ทันภายในเดือนเมษายนนี้อ่าเขาบอกว่า ถ้าไม่ทันภายในเดือนเมษายนนี้ถ้าไม่ทันนะก็คืออาจจะหลังเมษายนนี้นะครับเพราะว่า ช่วงระหว่างเมษาเนี่ยเมษาพฤษภาก็ยังมีโครงการ ของเราชนะอยู่นะคนใช้สิทธิ์ก็ยังได้ใช้สิทธิ์อยู่ ที่จะมีเทศกาลสงกรานต์นี่นี่นี่ และเมษาเนี่ยมันก็จะมียุ่งที่เทศกาลสงกรานต์ด้วยนะครับแต่จะเร่งให้เร็วที่สุดนะครับรวมถึงจะมีการจัดลำดับการดำเนินการโครงการต่างๆอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นโครงการเราชนะโครงการเราเที่ยวด้วยกัน เพื่อให้ช่วยกันประคับประคองเศรษฐกิจของประเทศให้เดินหน้าต่อไปได้ครับ ดังนั้นในตรงนี้ครับเดือนเมษาเนี่ยก็จะยุ่งเรื่อง สงกรานต์นู่นนี่นั่นนะครับ แต่ทีนี้ก็ถ้าเกิดเขาทำเรื่องทันก็อาจจะได้ใช้คนละครึ่งในทันสงกรานต์หรือว่าจะหลังสงกรานต์นะครับในเฟสต่อไปนะครับ เรามาลุ้นกันนะฮะ นอกจากนี้ครับ ยังมีแนวคิดที่จะออกมาตรการในลักษณะโครงการช็อปดีมีคืนด้วยเพื่อกระตุ้นการใช้จ่ายให้เร็วที่สุดเนื่องจากช่วงที่ผ่านมามีกลุ่มผู้ออมเงินสูง เป็นจำนวนมากที่อาจไม่ได้ใช้จ่ายเงินไปท่องเที่ยวนะครับ นี่ฮะเป็นไงบ้างครับ และนี่ก็คือรายละเอียดทั้งหมดของคลิปนี้ครับ ก็สรุปง่ายๆเลยก็คือตอนนี้เนี่ยเรื่อง ทางนายกรัฐมนตรีไม่นิ่งนอนใจครับตอนนี้มีการพิจารณานะครับ ว่าเหมาะสมแค่ไหนที่จะมีโครงการเราชนะในเฟสใหม่ แล้วก็โครงการคนละครึ่งในเฟสใหม่ครับ แล้วก็ถ้าเกิด ไม่ทันเมษายนนี้ก็อาจจะเป็นหลังเมษายนนี้นะครับแต่ถ้าทันเมษาก็ลองลุ้นกันนะครับ ก็เพราะว่ามีเทศกาลสงกรานต์ในช่วงเมษายนนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ครับถ้ามีอะไรคืบหน้าในโครงการ เราชนะเฟสใหม่คนละครึ่งเฟสใหม่จะรีบมาอัปเดตให้ฟังครับสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนไปแล้วครับสวัสดีครับ